พาไปเบิ่งแม่เสี่ยว เพิ่นปลูกหมากเล่นไว้งามงามเบิ่งเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้เห็นแต่งัวกินหญ้าอยู่ท่ง แต่มื้อนี้เสี่ยวกินหญ้าอยู่ท่ง แวบมานะจ๊ะนี่ นี่เฮาจอบเบิ่งก่อนเด้อทุกคน ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นไปตัดต้นหมากเล่นถิ่ม หรือว่าเพิ่นไปกินหญ้า จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยัง
ฮะ เก็บผักไปซุป
บู ผักอีหยังน่ะ
ผักหญ้าควาย
เอ้า คือควายไปทางพุ้นบ่ได้หวา
ฮะ
ควายไปทางพุ้นบ่ได้ติ
เอ้า กล้องอยู่ทางนี้ก็ผักหญ้าควาย
เออเนาะ ป๊า เก็บได้หลายแท้วะ
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดกินเนี่ย
ไปลวกแล้วก็ซุปแหละ
ลวกแล้วก็ซุป
แม่น มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำน่ะ
วิธีเฮ็ดนี่คือเฮ็ดจั่งใดก่อน
เอาเด้อ เครื่องปรุงนี่เด้อ สิบอก
ว่า
คั่วหมากงาใส่ เครื่องปรุงมันนี่มีอัน เฮาคั่วหอมแดง หัวหอมแดง แล้วก็มีหัวข่า แล้วก็มีอันหมากพริก หมากเผ็ดหั้นนะ หมากเผ็ด อ๋อ บ้านเฮา แล้วก็มาตำ ตำ ตำ ตำให้มันแหลก แล้วก็คั่วหมากงาลงไป ตำ เอ้า ตำ ตำ ผสมใส่กันกับหมากเผ็ด
ใส่งาอยู่หวา
ใส่
บ่ใส่ใจติ
แต่ผู้สิมัก ใส่หมากงาก็ได้ ใส่ถั่วดินก็ได้สินะ
บางคนอีสานอีหลีเขาจะบ่ใส่งาเด้
เอา อันหนึ่งอีสาน อันหนึ่ง
เขาใส่ปาก
เออ เอา ก็เฮ็ดมาแล้วก็ใส่ปากนี่ล่ะ
ติ
แล้วก็มาอัน
อันนี้สูตรบ้านเจ้าของหวา
แม่น สูตรบ้านเฮาอันนี้นะ
ใส่งา
ใส่งา แล้วแต่นะ ผู้ใดมักก็ใส่งา
มันมีจักสูตร
ผู้ใดบ่มัก แล้วก็ใส่อันหมากถั่วดิน แล้วแต่นะเฮ้ย
มันมีจักสูตร ตามที่โตฮู้มา
มันก็สองสามสูตรนี่นะ คันว่าแล้วแต่บางคนเขาก็ใส่แต่อันหมากพริก อันหัวหอม แล้วก็อันหัวข่า หัวขิง อีหยังก็ว่าไป
มันมีหญ้าอีหยังได้เนี่ย
อันนี้ผักหอม เขาเอิ้นว่าผักหอมขี้ไก่ อยู่บ้านเฮาเอิ้นผักหอมขี้ไก่ อันนี้ผักหญ้าควาย สองอย่าง
เอ้า ฮู้แต่ว่าควายกินได้ คนก็กินได้สิวะ
ว้าย ก็กินได้ มันเป็นยาอีกได้นี่ สมัยเฮายังน้อยนะ พออันตอนที่เฮาเป็นไข้นะ พ่อเฮาสิไปอันลกอันต้นแก่ๆนะเฮ้ย มันสิเป็นต้นใหญ่ได้อันนี้นะ
เอ้า โตเก็บหมดแล้ว ควายมันสิได้กินซะนะ
โอ้ย อันนี้เพิ่นบ่ให้ควายเข้ามา เฮ็ดสวนอยู่นี่นะ เห็นบ่ เพิ่นปลูกเครื่องปลูก เพิ่นก็มีแต่สิลกถิ่มนั่นล่ะ แล้วเพิ่นเอามายองๆหั่นนะ เอายองๆๆ แล้วเพิ่นก็อันกรองเอาน้ำมันน่ะนะ มาให้กินตอนเฮาเป็นไข้ตอนสมัยยังน้อยหั่นนะ
อันนี้นะเป็นยาเว้ยติ
เป็นยา เป็นยาสมุนไพร
อ๋อ แก้ฮ้อนใน
แม่น
เอ้า
เขาเอิ้นว่าผู้ตามโบราณเพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นยาเย็น
อ้าว ซั่นก็ดีตั๊ว
เป็นยาเย็นแก้ฮ้อนใน
มันก็ดีตั๊ว มันยามแดดฮ้อนๆก็บ่ต้องเปิดแอร์ตั๊ว อันนี้กินแล้วก็เย็นตั๊วซั่นน่ะ
เออ ก็ยังว่าซั่นแหละ
โอ้ย
<laughs> บ้านแม่มึง
เอาไปเก็บเบิ่งดูอันนั้น อันนั้นกินได้บ่นะ อันดอกใหญ่ๆน่ะ
อันนี้หวา
เออ
โอ้ย มันก็ได้แล้วเนาะ ผักหอมก็ยังว่าอันนี้นะ ผักหอม อ๋อ เขาเอิ้นว่า ผักโหมขี้ไก่
มันบ่เฒ่าหวา
บ่สิเฒ่าอีหยัง อันดอกมันก็บ่ต้องเอา ดอกมันก็กินได้ล่ะ พูดถึงว่าอีหยังมันก็กินได้หมด
ความจริงยอดอันนี้ก็กินได้ ยอดมันต้นเนี่ยก็กินได้แม่นบ่
มันต้นบ้านมึงติ
อีหยัง
มันด่าง เขาเอิ้นว่า
อ๋อ มันด่าง
เขาเอิ้นว่ามันด่าง อันนี้นะ
โอ้ ขยันเนาะ รู้สึกตอนนี้ขยันเพราะว่าหยัง ต้องช่วยเหลือตัวเองติ
แม่น
ต้องดูแลตัวเอง
แม่น เพราะว่าเฮาบ่ออกความคิดความเห็นกับนั้นได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ ทำมาหากินว่าซั่นซะไป
ซั่นละว่าติ
อันใดกินได้เฮาก็กินไป
เอานี่กินได้บ่นะ
อันไหน กินได้
อันนี้กินได้อยู่ปะ
โอ้ย กินบ่ได้เนาะ
ใส่เด้อ ในต้นเป็นจั่งใด
ฮะ
อันนี้หวะ อันนี้กินได้อยู่ปะ นี่มันบ่
แม่นแล้ว แม่นแล้ว อันนี้แหละ
อ๋อ ตายแล้ว ควายบ่ได้กินแล้วบัดนี้ อีนายนี่กินหมดแล้ว
คนกินหมดแล้วติ โอ้ย เพิ่นก็บ่ให้เข้ามาอยู่ดีแล้วอะ
ผักทุกชนิดมันมีผักอีหยังที่อยู่ในป่าอยู่ในห้วยกินได้
ว่ามันมีหลายอย่างเลย
อันผักกาดน้ำ เอาผักกาดป่ากินได้บ่
ได้
เอ้า ผักกาดป่ามันจะมีขนๆ ด้วยเนาะ
เออ อยู่แคมห้วย อันนั้นมันมักขึ้นแคมห้วย มันซุ่มๆ อะนะ
อยู่แคมห้วยกับข้างห้วยมันคือกันบ่
เออ อยู่ข้างห้วยแคมห้วยคือกันนั่นล่ะ บ้านมึงเอิ้นข้างห้วยหวะ
แม่น
อยู่บ้านกูเอิ้นแคมห้วย <laughs> เดียวกันหั่นล่ะ ข้างกับแคมก็ได้
วันนี้ถ้าไปลวกก่อนใช่ไหม
แม่น
ลวกแล้วก็
ไปฮอดเฮาก็ต้องล้างก่อนได๋ เอาไปลวกเลยบ่ได้ได๋ มันมีขี้ทราย
อ๋อ โอ้ยเนาะ มื้อนี้คือเล่นมุกเก่งแต่ว่า ไปถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดแล้ว เฮ็ดตอนแลงหรือว่าเฮ็ดตอนสักหน่อยเนี่ย
เออ เฮาเมือฮอดก็เฮ็ดโลดแล้ว
เฮาเฮ็ดกินเที่ยงเลยเนาะ
เออ
อยู่กินง่ายๆ หาง่ายๆ คืองัวคือควายน่ะ
เออ จังซั่นตั๊ว
เอาไป หมู่เฮาเป็นควายแล้ว เอ้ย บ่แม่น เป็นหมู่ควายแล้ว ควายเป็นหมู่เธอ
เอาเฮ้ย ควายนี่มันฉลาดอยู่เด้อ
เจ้
แต่มันเว้าบ่เป็น เขาเอิ้นว่าควาย มันบ่ได้โง่ เพียงแต่ว่า เอ้า ก็คิดว่าเพิ่นอันบอกอันไปนาเนาะ เฮ็ดนา เอ้า เพิ่นบอกให้ไปตามแคมคลองเด้อ มันบอกให้ว่าไปตามคลองขี้ไถสมัยนั้นนะ เฮาเคยไปจูงควายให้พ่อเฮาอันไถนาเนาะ ยังน้อย มันก็ไปตามคลอง บอกให้เลี้ยวมันก็เลี้ยว มันบ่ได้โง่ แต่มันเว้าบ่เป็นซื่อๆ ที่ใดว่าเขาว่า
พอแล้ว ควายเต็มหน้าโทรศัพท์เลย <laughs> เบิ่งเพิ่นปลูกงามๆ เก็บอีกประมาณจักเดือน 2-3 เดือนเก็บได้เลยเด้เนาะ มื้อเล่นเพิ่น ขยันเด้
ประมาณเดือนกว่าๆ 2 เดือน
ตอนนี้เพิ่นมาอยู่นำเพิ่นขยันขนาด เพิ่นปลูกมันปลูกหมากเล่นเพิ่นเด้ตอนนี้ ไปเลย
โอ้ย
พอกินคาบหนึ่งละ
ได้แล้ว ของกินเนี่ย มื้อสวย ซุปผัก ซุปผัก มาเด้อ
มื้อสวยเส้นจนบ่าย 3 แล้ว
เออ กินตอนบ่าย กินตอนบ่าย
กินตอนค่ำ
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มากินนำเด้อ
เอาบอก FC มากินนำเลยเด้อ FC ผู้ใดคิดฮอดอันแม่เสี่ยว แม่เสี่ยวมาแล้ว บางเทื่อเพิ่นก็บ่ว่าง ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว คือปลูกมัน ปลูกหมากเล่น เพิ่นก็เลยบ่ค่อยว่างถ่าย
เฮ็ดธุรกิจใต้ดิน ธุรกิจใต้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ มาเด้อ กินซุปผักนำกันมื้อ
เฮาลวกเสร็จแล้วเด้อจ้ะ ในเครื่องตำ นี่เด้อจ้ะ เฮาซุปแล้วเด้อบัดนี้ เอ้า นี่นายนี่ตำก็บ่แล้วนี่ นี่ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกิน
แค่แบบนั้น
สิหากินบ่หาก็
หากินเป็นบ่หายาก
กินแล้วโลโก้แลนด์มาก่อน
อย่างว่าอย่าควายเนี่ยจ้ะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับ ไม่ยากหรอก มีค่าน้ำมันรถ ค่าโรงแรม ค่าผู้หญิงจักหน่อย
เรียก
เอาตรงนี้ผู้หญิงไปนำก่อน
นี่ นะจ๊ะ
บ่ละ ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน
โอเค
นี่คือซุปหญ้า หญ้าควายเด้อ ที่เก็บเมื่อกี้เนี่ย แม่เสี่ยวเก็บนะ
ครับผม
ชิมหน่อย
ได้ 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 โอเคครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ยินดีด้วยครับ
ครับ เสร็จเรียบร้อย
จานก็จะได้
แซ่บ ผู้ใดบ่ได้กินเนี่ยเสียใจ มันบ่แม่นมีแต่ควายกินได้จ้ะ คนก็กินได้ จังละว่า ชิมๆ ก่อน มันจางบ่ พอดีแซ่บ เพราะปกติมันต้องใส่ขิงนะ แต่ว่าเฮาบ่มีขิง เฮาเลยบ่ได้ใส่ นี่ เรียบร้อยนะจ๊ะ ใส่จาน เรียบร้อย เสร็จพร้อมกินนะจ๊ะ บ๊ายบาย